ครับก็อีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องของอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกับรถนักเรียนนะครับในช่วงที่ผ่านมาสัปดาห์ก่อนหน้านี้ที่อุตรดิตถ์ก็มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นมีคนตั้งคำถามถึงนะครับว่าส่วนหนึ่งอาจจะเกิดจากมาตรฐานความปลอดภัยในการใช้รถและก็มาตรฐานของรถตู้โดยสารที่มีการดัดแปลง
ค่ะเมื่อเกิดเหตุขึ้นก็มีความพยายามไปดูถึงข้อกฎหมายนะคะมีหลายฉบับที่กล่าวถึงมาตรฐานของรถรวมไปถึงการควบคุมคุณสมบัติของผู้ขับขี่อีกด้วยนะคะรวมไปถึงกฎหมายของกรมการขนส่งทางบกค่ะที่ได้กำหนดมาตรฐานรถตู้โรงเรียนให้บรรทุกผู้โดยสารได้ สิบสอง คนแต่รถโรงเรียนที่ประสบอุบัติเหตุในจังหวัดอุตรดิตถ์เมื่อสัปดาห์ที่แล้วมีผู้โดยสารถึง ยี่สิบสี่ คนนะคะเมื่อเกิดอุบัติเหตุชนก็ทำให้ความสูญเสียเกิดขึ้นรุนแรงกว่าที่ควรจะเป็นแม้ว่าจะเป็นเหตุการณ์ที่สะท้อนถึงการบังคับใช้กฎหมายแต่จนถึงขณะนี้ก็ยังไม่มีหน่วยงานราชการที่รับผิดชอบยืนยันถึงการทำมาตรฐานให้บังคับได้จริงค่ะ
ไออุ่นจากมือแม่คือกำลังใจที่ดีที่สุดในเวลานี้สำหรับภูมินอินถานักเรียนในจังหวัดอุตรดิตถ์ที่ประสบอุบัติเหตุรถโรงเรียนชนประสานงากับรถโรงเรียนอีกคันจนต้องรักษาตัวอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู ของโรงพยาบาลอุตรดิตถ์มากว่าสี่วันแล้ว นอกจากภูมินที่บาดเจ็บสาหัส ครอบครัวนี้ยังต้องสูญเสียลูกชายคนสุดท้องที่มีอายุเพียง สิบสาม ปีไปด้วยอาการเลือดคั่งในสมองจากอุบัติเหตุครั้งนี้ หลังจากแพทย์เย็บตับที่ฉีกขาดให้อาการของภูมินก็ดีขึ้นจนพ้นขีดอันตรายแม้จะยังคงหวาดกลัวกับอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกับรถโรงเรียนแต่แม่ของเขาบอกว่าเมื่อลูกหายป่วยก็ยังจำเป็นต้องใช้บริการรถรับส่งนักเรียนต่อไป
ก็บ่จักจะไปเรียกร้องกับไผเนาะเพราะว่ามันบ่มีมันก็มีรถเหมือนกันหมด รถในจังหวัดก็เหมือนกันรถในบ้านแกงก็เหมือนกันนะบ่จักจะไปเรียกร้องกับไผ เขาก็บ่รู้ว่าอันไหนมันดีบ่ดีรถเนาะ
รัชดาสารเจริญคือนักเรียนอีกคนที่ประสบอุบัติเหตุรถโรงเรียนชนประสานงาจนกระดูกขาขวาแตกนอกจากเธอจะได้รับบาดเจ็บแล้วรัชดายังต้องสูญเสียลุงแท้ๆซึ่งเป็นคนขับรถโรงเรียนจากอุบัติเหตุครั้งนี้ด้วย
ก็อยากให้รถมัน นั่งไม่ต้องเบียดกันไม่ต้องยัดกัน ให้มันนั่งสบายสบายหน่อย ไม่ต้องนั่งเยอะเกินคนมันเยอะเกินมันอึดอัด พอเวลาเกิดอุบัติเหตุมันก็รุนแรงด้วย
ทางโค้งก่อนถึงโรงเรียนตรอนตีสินคือจุดเกิดเหตุที่รถโรงเรียนสองคันประสานงากันรถคันหนึ่งไม่มีนักเรียนอยู่ในรถขณะที่รถอีกคันมีนักเรียนอยู่มากถึง ยี่สิบสี่ คนทั้งๆที่กฎหมายกำหนดให้นั่งได้แค่ สิบสอง คนเท่านั้น เจ้าหน้าที่หน่วยสืบสวนอุบัติเหตุทางถนนมหาวิทยาลัยนเรศวรจึงเข้าไปสืบสวนหาสาเหตุที่แท้จริงของอุบัติเหตุรถโรงเรียนครั้งนี้และพบว่าเก้าอี้ภายในรถมีการดัดแปลงและไม่ได้ตรึงไว้กับพื้นอย่างแน่นหนาตามมาตรฐานจนเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้นักเรียนส่วนใหญ่ขาหักและถูกกระแทกที่ลำตัวและศีรษะ ขณะที่บริเวณทางโค้งก็มีสิ่งกีดขวางทางซึ่งอาจเป็นปัจจัยที่ทำให้รถโรงเรียนมองไม่เห็นกันจนเกิดอุบัติเหตุขึ้น
เรายังไม่มีเจ้าภาพที่จะจัดการในเรื่องของระบบ รถรับส่งนักเรียนแบบเป็นระบบ ภายในพื้นที่ได้มันคงต้องมีเจ้าภาพที่ชัดเจนที่จะเข้ามาจัดการ จากบทเรียนของหลาย ๆ ที่ที่ประสบความสำเร็จเนี่ย ตัวองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ย เป็นเป็น หน่วยงานที่มีบทบาทสำคัญในเรื่องนี้แล้วทุกองค์กรที่เข้ามาจัดการเนี่ยจะประสบความสำเร็จเสมอ
อุบัติเหตุรถโรงเรียนที่จังหวัดอุตรดิตถ์คือหนึ่งในอุบัติเหตุรถโรงเรียนที่เกิดขึ้นมากถึงห้าครั้งในรอบหนึ่งเดือนที่ผ่านมาขณะที่การศึกษาของกรมควบคุมโรคที่เข้าไปศึกษาโรงเรียนสามสิบแห่งในสี่จังหวัดพบว่ารถโรงเรียนร้อยละเก้าสิบหกเคยประสบอุบัติเหตุมีการจดทะเบียนเป็นรถยนต์นั่งส่วนบุคคลเกินเจ็ดคนเพียงร้อยละห้าสิบและคนขับมีใบอนุญาตขับรถส่วนบุคคลเพียงร้อยละห้าสิบสองเท่านั้นจุฑาภรณ์ ดำขำทีวีไทยรายงาน